ไอ้โจ้ ไอ้เหี้ยไอ้สัส อ่ะโจ้ฝากอะไรกับ เอฟ ซี เลยดีกว่านะครับว่าสิ่งที่โจ้ เอ่อพาเรามาในวันนี้คือ ไม่มีเฟกแน่นอนไอ้โจ้ ไอ้โจ้ ไอ้เหี้ยไอ้สัส อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่บ้าจริงว่ะ วิเหี้ยฉีก มันไหวปะวะ เอ้ยกูกลับบ้านแล้วนะจบคลิปแล้วนะ ไอ้เหี้ยบ้าจริงนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เอาเสื้อมาดิ ไอ้เหี้ย บ้าจริงนี่ว่ะโจ้ไอ้เหี้ย แล้วใครให้มันโดดวะ มันโดดเองเหรอไอ้เหี้ยตกใจเลยสัส